ฮัลโหล พอดีมีเพื่อนนอนด้วย ตัวใหญ่เลยอะ ตัวบักเอฟเลย ภาษาอีสานเรียกว่าตัวบักเอฟ น้องตัวใหญ่มาก
ว้าว
โห ใช่ตัวเดียวที่ไปกินแมงเม่าในคลิปที่แล้วแม่ปะเนี่ย ซูม ตักแกะ คุยภาษาคนรู้เรื่องวะ ตักแกะ แล้วมันมาทำอะไร มาทักทายพอดีเหรอ อย่ากระโดดใส่ฉันนะ พอดีมีเพื่อนนอนด้วย ตุ๊กแกตัวอย่างใหญ่ มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมพอดี รังมันอยู่ตรงไหนพอดีรู้ไหม
เตียงนอน
เนี่ยมันอยู่ซอกข้างเตียงพอดีเนี่ยนะหัวเตียงพอดีนะ ตุ๊กแกมันต้องอยากกินพิซซ่าก็พอดีแน่เลย ดูดิมันจ้องหน้าดิ ดูดิมันจ้องใหญ่เลยพอดี มันต้องอยากกินพิซซ่ากับพอดีแน่เลย พอดี มันมองพิซซ่าพอดีเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆเอ๋ย โอ้ กินไม่เรียกใครเลยเนาะ เนี่ยแบ่งตุ๊กแกกินมั่งดิ น่ะฟูจิก็มา ฟูจิอยากกินตุ๊กแกไหมเอาไม่ได้ ฟูจิอยากกินพิซซ่าไหม ฟูจิฟูจิ ฟูจิ ฟูจิเห็นไหมเนาะฟูจิเห็นไหม ฟูจิเห็นไหม สนใจไหม จ๊ะเอ๋ อย่าเผลอนะฟูจิจับเลยนะ ฟูจิได้แค่มองแกอย่าไปทำอะไรมันนะพอดีแบ่งพิซซ่ามันกินหน่อยดิ เนี่ยมันไม่ไปไหนเลย เรียกมันสิมาเด้อกินพิซซ่า มาเด้อกินพิซซ่าเด้อ เอา คือมาแนมกันอยู่เนาะบัดนี้บ่ไปใส่เลยบัดนี้ คืนนี้มันต้องไป นอนข้างพอดีแน่เลย ดูสิเพื่อนๆ ลายไหม ลายสวยเชียว กิน เอา อะไรอ่ะไอ้อ้วนเหรอ โอ้ยอ้วนมาแย่งเหรอ ไม่ต้องกลัวกินไป ไอ้อ้วนมันยังไม่รู้หรอกว่ามา อะไร ฮะ ฮะฮะ ฮะ อิหยัง